ย้อนรอยเหตุเผาสถานทูตไทยในกัมพูชา จากน้ำผึ้งหยดเดียวปล่อยข่าวคลั่งชาติ กล่าวหากบสุวนันท์หมิ่นกัมพูชา ลุกลามบานปลายก่อเหตุจลาจล คนไทยถูกล่าเอาชีวิต ผู้หญิงถูกล่ากาม สุดท้ายหาคนอยู่เบื้องหลังไม่ได้ ลงโทษผู้ก่อเหตุเบาหวิว แต่ต้องชดใช้มากกว่า 2,000 ล้าน หากจะพูดถึงปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นในอดีต ไม่มีครั้งไหนร้ายแรงเท่าเหตุการณ์เผาสถานทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ ซึ่งเรื่องของเรื่องก็เหมือนน้ำผึ้งหยดเดียว และน้ำผึ้งที่ว่าก็ไม่มีมูลความจริงแม้แต่เพียงน้อยนิด ใครจะคิดว่าดาราดาวรุ่งของไทยในขณะนั้นอย่างกบสุวนันท์คงยิ่ง ที่โด่งดังสุดขีดจากละครเรื่องดาวพระศุกร์กลายเป็นชนวนเหตุของวันนรกแตกวันที่ 29 มกราคม 2546 ความโกรธแค้นของชาวกัมพูชา มีจุดเริ่มต้นจากมีหนังสือพิมพ์กัมพูชาลงข่าวว่ากบสุวนันท์ซึ่งคนกัมพูชาเรียกว่าเนียงประกายปลึกหรือดาวพระศุกร์กล่าวหาว่ากบหมิ่นชาวกัมพูชาอย่างร้ายแรง มิหนำซ้ำสมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้ออกทีวีของตัวเองโยนฟืนผสมโลงเกรี้ยวกราดต่อว่ากบไร้ค่ากว่าต้นหญ้าที่ขึ้นรอบนครวัด พร้อมสั่งทีวีกัมพูชาทุกช่องงดแพร่ภาพละครของกบสุวนันท์รวมทั้งให้ชาวกัมพูชาแบนสินค้าทุกอย่างจากไทย ซึ่งความโกรธเกรี้ยวสุดๆของผู้นำกัมพูชามาจากสื่อกัมพูชาที่รายงานว่ากบกล่าวหากัมพูชาขโมยช่วงชิงปราสาทหินนครวัดไปจากประเทศไทย แม้จะไม่มีรายงานว่ากบพูดจริงหรือไม่ แม้แต่ผู้จัดการของกบสุวนันท์จะออกมายืนยันแล้วว่าไม่ได้พูดอะไรแบบนั้น แต่สื่อกัมพูชาก็กระพือข่าว แม้กระทั่งนายกกัมพูชาที่ชื่อฮุนเซนก็ไม่มีการตรวจสอบข้อมูล แม้ตัวเองจะครองอำนาจดุจจักรพรรดิก็ตาม เรื่องราวบานปลายใหญ่โต คนกัมพูชาบางคนถึงขั้นโทรไปสถานีโทรทัศน์ของตัวเอง เพื่อเรียกร้องให้กบกราบเท้าขอโทษคนกัมพูชา ตอนนั้นสมเด็จฮุนเซนกำลังหาเสียงเลือกตั้ง ได้หยิบประเด็นนี้ออกมาพูดต่อทันที ละครหรือรายการอะไรที่มีกบสุวนันท์มีส่วนร่วมไม่ควรนำมาออกอากาศ นายฮุนเซนออกทีวีด้วยสีหน้าเคร่งเครียด บอกกับชาวกัมพูชาที่ชื่นชมกบ ให้เอาภาพหรือแฟชั่นของกบไปทิ้งให้หมด แม้ตอนนั้นนายเขียวกันหาฤทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการข่าวสารของกัมพูชา ออกมาระบุว่าข่าวที่กบพูดดังกล่าวยังไม่มีการยืนยัน และจากการตรวจสอบจากหนังสือพิมพ์ต่างๆจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์ว่าเธอพูดเช่นนั้นสำนักข่าวต่างประเทศรายงานด้วยว่าละครทีวีประเทศไทยได้รับความนิยมมากในกัมพูชาในขณะนั้น ถึงขนาดมีการติดรูปดาราไทยไว้ในบ้าน สมเด็จฮุนเซนกล่าวโจมตีในประเด็นนี้ว่าแทนที่จะติดรูปคนสำคัญของกัมพูชา แต่นี่มาติดภาพดาราไทย นายฮุนเซนต้องการสื่อสารว่าคนกัมพูชารับวัฒนธรรมไทยมากเกินไป ขณะที่ตัวกบสุวนันท์ในเวลานั้นกำลังถ่ายละครเรื่องหนึ่ง กบบอกว่าถึงเวลานี้ยังงงๆอยู่ อยากรู้ข้อเท็จจริงที่แน่นอน เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นศึกข้ามชาติ แต่กระทบกระเทือนจำเป็นต้องให้กบออกมารับผิดชอบ กบเป็นคนไทยคนเล็กๆคนหนึ่ง แม้ว่าไม่ได้ทำแต่จะขอโทษก็ได้ ยินดีถ้าผู้ใหญ่เห็นควร แต่เท่าที่นึกจากใจลึกๆ กบเชื่อว่าไม่ได้พูดหมิ่นกัมพูชาแต่อย่างใด มีข่าวว่ากบไปให้สัมภาษณ์ว่าให้เอานครวัดมา กบอยากรู้ว่าแล้วต้องแลกกับอะไร กบไม่รู้เรื่อง บางคนบอกว่ากบพูดในละคร ถามว่าละครเรื่องไหน ว่าอย่างไร พูดแบบกว้างมาก อยากเอาคนพูดมายืนยัน เสียงสัมภาษณ์ของกบในวันที่ 28 มกราคม 2546 ดูเหมือนจะส่งไปไม่ถึงชาวกัมพูชาที่กำลังรู้สึกรักชาติและเต็มไปด้วยไฟแห่งโทสะ กระทั่งเวลา 17:30 น.วันที่ 29 มกราคม 2546 หลังมีการปลุกปั่นทั้งทางสื่อ แม้แต่ผู้นำเองที่ควรจะระงับไฟแห่งความเครียดแค้น แต่เขากลับเลือกทำตรงข้าม ไฟแห่งความโกรธจึงกลายเป็นเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นจากการเผาจากเหตุจลาจลที่สถานทูตไทยณกรุงพนมเปญ 18 นาฬิกาวันนั้นกลุ่มนักศึกษากัมพูชานับร้อยคนรวมตัวที่หน้าสถานทูตไทย เผายางเผาธงชาติจากผู้ประท้วงนับร้อยกลายเป็นนับพัน พยายามบุกรุกเข้าไปสถานทูต ซึ่งตามกฎหมายระหว่างประเทศนั้นถือว่าคือดินแดนของประเทศไทย มีการปาก้อนหินทุบทำลายข้าวของทรัพย์สินเสียหาย การจลาจลที่เกิดขึ้น ตำรวจเขมรกว่า 50 นาย ไม่สามารถป้องกันคลื่นความโกรธของกลุ่มผู้ประท้วงอย่างบ้าคลั่งได้ แม้จะมีการยิงปืนขึ้นฟ้า เรียกรถบรรทุกน้ำดับเพลิงหลายคันมาช่วยควบคุม แต่ก็ไม่สามารถระงับได้ ทำให้กลุ่มผู้ประท้วงเข้าไปภายในสถานทูต ทำลายทรัพย์สินรวมทั้งนำธงชาติไทยจากยอดเสาลงมาเผา จากเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวกลายเป็นข่าวใหญ่ กบสุวนันท์ที่อยู่ในประเทศไทยทราบข่าวจึงรู้สึกเครียด และอยากช่วยแก้สถานการณ์ ซึ่งผู้บริหารค่ายละครก็เสนอให้กบอัดเทปเพื่อย้ำว่าเรื่องทั้งหมดเป็นสิ่งเข้าใจผิดแต่ก็ไม่ทันการเสียแล้ว 19 นาฬิกาวันที่ 29 มกราคม 2546 พันตำรวจโททักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรีไทยในขณะนั้นได้เรียกหน่วยความมั่นคงประชุมด่วนและโทรหาสมเด็จฮุนเซนทันที นายกทักษิณตอนนั้นบอกว่านายฮุนเซนได้แต่กล่าวว่าเสียใจ และเชื่อว่าน่าจะมีเรื่องการเมืองอยู่เบื้องหลัง ทักษิณยื่นคำขาดต่อนายกกัมพูชาและทูตกัมพูชาในประเทศไทยว่าให้จัดการด่วน เรื่องนี้เสียความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศ เหตุที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ทูตต้องเอาชีวิตรอดหลบหนีออกด้านหลังภายใน1ชั่วโมง ถ้าเหตุการณ์ไม่เรียบร้อย จะส่งคอมมานโดเข้าไป ตอนนี้สั่งให้คอมมานโด standby ไว้ เพื่อบุกไปช่วยชีวิตคนไทยของเราทันที ทักษิณบอกกับรัฐมนตรีกัมพูชาเพื่อฝากไปบอกนายฮุนเซน รัฐบาลกัมพูชามีความหละหลวมและอ่อนแอมาก ทำได้เพียงส่งรถดับเพลิงเข้าไประงับเหตุแค่5คัน ไม่มีความสามารถในการคุ้มครองสถานทูตในประเทศได้เลย ไทยต้องทำหน้าที่ของไทย หลังจากนี้จะเรียกทูตกลับมาให้หมดและจะต้องส่งเครื่องบินไปรับนักธุรกิจนักท่องเที่ยวกลับมาให้หมด สถานทูตถูกเผาถือเป็นสิ่งเลวร้ายที่สุดในเรื่องของความสัมพันธ์ ทางกัมพูชายินดีให้ไทยส่งคอมมานโดเข้าไปหรือไม่ นักข่าวถามพันตำรวจโททักษิณตอบว่า ยินดีหรือไม่ไทยก็จะเข้าไปรักษาอธิปไตย เพราะสถานทูตถือเป็นอธิปไตยของไทย ทักษิณกล่าวอย่างมีอารมณ์อีกว่ารัฐบาลกัมพูชาพยายามพูดให้ประชาชนเข้าใจ แต่กำลังมีการเลือกตั้งและนักการเมืองไร้ความรับผิดชอบ นำเรื่องนี้มาพูดเพื่อสร้างคะแนนนิยม เลยทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศกัมพูชาเอง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องปกติตรงไปตรงมาของอารมณ์คน เพราะรู้ประวัติศาสตร์กัมพูชาดี จะกระทบความสัมพันธ์หรือไม่ นักข่าวถาม นายกตอบไม่เป็นไร ถ้าจะกระเทือนก็ต้องกระเทือน 20:10 น.นายยงยุติยภัยรัตน์เลขาธิการนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น เผยว่านายกสั่งการให้เตรียมเครื่องบิน 430 พร้อมหน่วยคอมมานโด จะเดินทางไปยังประเทศกัมพูชา แต่ทางกัมพูชาระบุว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลายได้แล้ว หลังจากนี้จะส่งเครื่องบิน 430 เข้าไปรับคนไทย เบื้องต้นทราบว่าสถานทูตได้รับความเสียหายค่อนข้างมาก ที่ผ่านมาไทยเห็นกัมพูชาเหมือนญาติ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นเช่นนี้ก็ต้องพูดคุยกัน อย่างไรก็ตามนายยงยุทธให้สัมภาษณ์ไม่นานเวลา 20:30 น.พันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็ให้สัมภาษณ์ต่อว่าทางกัมพูชาแจ้งว่าควบคุมเรียบร้อยจึงไม่จำเป็นต้องส่งกำลังเข้าไป อย่างไรก็ตามก็อาจมีการพิจารณาปิดสถานทูตและส่งทูตกัมพูชากลับไป กรณีอย่างนี้เสียภาพพจน์ต่อกัมพูชามาก เพราะทุกประเทศต้องปกป้องสถานทูตอย่างเข้มแข็งแม้ตอนแรกทูตไทยแจ้งว่าสถานการณ์ไม่ดีต้องการกำลังเสริมแต่ตำรวจเขมรยืนยันว่าดูแลได้แม้ทางการกัมพูชาจะยืนยันเรื่องความปลอดภัยของสถานทูตแต่เวลา 22 นาฬิกามีรายงานว่าสถานการณ์ในกรุงพนมเปญก็ยังไม่คลี่คลายโดยกลุ่มผู้ประท้วงชาวเขมรได้มุ่งหน้าไปเผาทำลายกิจการของคนไทยอาทิโรงแรมจูเลียนาโรงแรมโรยัลพนมเปญรวมถึงบริษัทสื่อสารโทรคมนาคมในเครือชินวัตรเองก็ตกเป็นเป้าหมายโดยเป็นที่สังเกตว่าผู้นำในการชุมนุมครั้งนี้รายงานว่าเป็นคนของผู้นำฝ่ายค้านสมรังสีแม้ว่าประเด็นที่จุดชนวนนี้จะมาจากนายฮุนเซนก็ตามแต่เหมือนเป็นการร่วมผสมโรงซึ่งประเด็นนี้หนังสือพิมพ์ที่มีรายงานข่าวขณะนั้นได้มีรายงานเสริมไว้ด้วย 22:30 น.นอกจากผู้ประท้วงจะเผาทำลายทรัพย์สินคนไทยแล้วยังมีการปล้นสะดมโดยเจ้าของโรงแรมโรยัลพนมเปญระบุว่านอกจากจะเข้ามาเผาทำลายแล้วยังมีการปล้นขโมยทรัพย์สินข้าวของในโรงแรมทุกอย่างได้หยิบเอาไปหมดขณะที่คนไทยก็หนีกระจัดกระจายไม่รู้ว่าปลอดภัยแค่ไหนแต่เท่าที่ทราบทั่วกรุงพนมเปญเวลานี้ไม่ปลอดภัยสำหรับคนไทยไม่รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์รุนแรงไปถึงไหนแล้วนายสุภชัยวีระภุชงค์เจ้าของโรงแรมโรยัลพนมเปญกล่าว 22:50 น.นายสุรเกียรติเสถียรไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเผยว่าตอนนี้ได้เรียกเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยมาประท้วงอย่างรุนแรงที่สุดพร้อมกับเรียกเอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชากลับสำนักข่าวต่างประเทศรายงานด้วยว่าจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่กัมพูชาระบุว่าบริษัทของไทยอย่างน้อย10แห่งได้รับความเสียหายจากเหตุจลาจลเที่ยงคืน 20 นาทีเข้าสู่วันที่ 30 มกราคม 2546 พันตำรวจโททักษิณแถลงข่าวไล่เลียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับบอกว่าที่ผ่านมามีการติดต่อนายกฮุนเซนรวมถึงรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาเขาบอกว่ามีการปล่อยข่าวลือเลอะเทอะมากมายว่ามีการฆ่าคนกัมพูชาในไทยทูตกัมพูชาถูกฆ่าแล้วจลาจลที่เกิดขึ้นจึงหนักและบานปลายอย่างไรก็ตามทักษิณย้ำว่าให้นายฮุนเซนคุ้มครองคนไทย และในวันที่ 30 มกราคมนี้จะส่งเครื่องบิน C-130 และคอมมานโดไปรับกลับประเทศ ท่านก็รับปากว่าจะดูแลอย่างเต็มที่สำหรับมาตรการที่จะดำเนินการหลังจากนี้ เรียกทูตไทยกลับ เรียกทูตกัมพูชามาประท้วงและส่งกลับ ลดระดับความสัมพันธ์เหลืออุปทูต จนกว่ากัมพูชาจะอธิบายเหตุผลสิ่งที่เกิดขึ้น หรือจับกุมผู้กระทำผิด และชดใช้ความเสียหายแก่ไทย นายฮุนเซนขอร้องว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นคนกัมพูชาเพียงกลุ่มเดียว และเป็นความเข้าใจผิด ปลุกกระแสนิยมของคนบางกลุ่ม ผมบอกไปว่านายกต้องจริงใจ และพร้อมที่จะส่งผู้เชี่ยวชาญให้ความร่วมมือในการจับกุมคนร้าย ซึ่งเขาก็ยินดี หลังจากนี้กัมพูชาต้องมีเหตุผลมาอธิบายให้เป็นที่พอใจของคนไทย มิฉะนั้นคงไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิม นายกทักษิณกล่าว จากนั้นเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 30 ประชาชนชาวไทยจำนวนมากที่ติดตามข่าวสาร เริ่มทยอยเดินทางมาที่สถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทย และมีการตะโกนด่าทอ เพราะไม่พอใจการกระทำของชาวเขมร ซึ่งในจำนวนนี้มีศิลปินดารารวมอยู่ด้วย โดยมีตำรวจสน.ลุมพินีเจ้าของพื้นที่ดูแลความเรียบร้อย กระทั่งเวลา 4 นาฬิกาผู้ชุมนุมได้นำกระดาษหนังสือพิมพ์ทำตัวอักษรเขียนคำว่าเขมร จากนั้นก็ใช้ไฟเผา นอกจากนี้ยังมีการพังป้ายบอกทางสถานทูตเขมรนำลงมาเผา แล้วเอาธงชาติไทยขึ้นไปติดไว้แทนตลอดวันที่ 30 มกราคมยังมีกลุ่มผู้ประท้วงเดินทางมาและมีการเผาโลงศพเขียนชื่อนายฮุนเซน แต่ไม่มีเหตุบานปลาย ที่สำคัญเวลานั้นพลตำรวจเอกสรร สรุตานนท์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้อัญเชิญพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาแจ้งกับผู้ชุมนุมว่า ทรงเป็นห่วงประชาชน เป็นห่วงบ้านเมือง เราเป็นพระเอก อย่าเป็นผู้ร้ายในสายตาชาวโลก เราเหนือกว่ามาก ตอนนี้เราอย่าเป็นอย่างเขา ต่อมาในเวลา 8:15 น.เครื่องบิน C-130 ลำแรกได้ลำเลียงคนไทย 171 คน เดินทางกลับมาถึงสนามบินบน6 ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเดินทางไปรับ จากนั้นเครื่องบินลำที่ 2 ก็มาถึงมีคนไทยเดินทางกลับมา 151 คน ซึ่งในจำนวนนี้มีคนไทยได้รับบาดเจ็บด้วย จากนั้นลำที่ 3 มีคนไทยกลับมาอีก 100 คน ลำที่ 4 กลับมาอีก 66 คน และลำที่ 5 กลับมาอีก 25 คนพันตำรวจโททักษิณระบุว่ามีผู้บาดเจ็บทั้งหมด 7 คน ส่วนใหญ่บาดเจ็บเล็กน้อย มีผู้ถูกไฟลวก 1 คน ขณะเดียวกันในเวลา 8:45 น.ได้มีโทรศัพท์มาจากวิทยุจราจร ซึ่งเป็นนักธุรกิจขอคุยกับนายก ซึ่งนายกก็คุยด้วยประมาณ 5 นาที จับใจความได้ว่ามีกลุ่มคนไทยขอความช่วยเหลือ โดยบอกว่าติดอยู่ในโรงแรมซิตี้แองโกลในเสียมราชราว 110 คน รู้สึกไม่ปลอดภัย อยากให้ทางการไทยไปช่วยพันตำรวจโททักษิณจึงประสานผู้บัญชาการทหารสูงสุดให้เตรียมจัดส่งเครื่องบินไปรับ 9:30 น.ทักษิณให้สัมภาษณ์ว่าจะส่งทูตกัมพูชากลับแม้ทางการกัมพูชาจะทำการขอโทษอย่างไม่เป็นทางการมาแล้วนายอึงเซียนเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยได้แสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมชี้แจงว่าเรื่องทั้งหมดมีผู้อยู่เบื้องหลังและเกี่ยวข้องกับการเมืองภายในของกัมพูชาโดยจะรายงานและติดตามการสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิดกับรัฐบาลไทยคำสัมภาษณ์ของนายอึงเซียนนั้นไม่มีการพูดถึงหรืออ้างอิงถึงกบสุวนันท์ดาราสาวไทยแต่อย่างใดในทางการทูตนั้นรัฐบาลไทยได้ลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูต นอกจากนี้ยังงดให้การช่วยเหลือด้านมาตรการเศรษฐกิจต่างๆด้วยแต่ในเบื้องต้นชาวเขมรยังเข้าออกประเทศไทยได้ตามปกติ ในวันเดียวกันโดยจะส่งเครื่องบินไปรับ 1-2 ลำโดยเป็นเครื่องบินพาณิชย์สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส่วนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่กลับมาถึงไทยนายศักดิ์ชัยตั้งกอบลาภผู้จัดการโรงแรมจูเลียนาเล่านาทีจลาจลให้ฟังว่าม็อบกัมพูชาบุกเข้ามาที่โรงแรมและเริ่มทุบพังข้าวของจากนั้นก็ไล่ถามทุกคนว่าเป็นคนไทยหรือไม่ คนไทยต้องโกหกว่าเป็นคนต่างชาติมิฉะนั้นจะถูกรุมทำร้าย ด้านกบสุวนันท์พร้อมด้วยนายสยามสังวริบุตรบอสค่ายดาราวิดีโอแถลงข่าวรอบ2ยืนยันว่าเธอไม่เคยพูดจาหมิ่นกัมพูชาเลยหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยเมื่อคืนติดตามข่าวสารตลอดตอนนี้รู้สึกแย่มากชื่อหนูเข้าไปเป็นต้นเหตุของการเข้าใจผิดกระทบกระเทือนกันหลายๆฝ่าย และทราบว่ามีคนไทยได้รับบาดเจ็บทำให้เสียใจมากนักข่าวถามกบว่ากบจะขอโทษตามที่เขาบอกหรือไม่นางเอกสาวดาวรุ่งขณะนั้นตอบว่าคงจะพูดขอโทษลำบากเพราะกบไม่ได้ทำอะไรผิดไม่เคยพูดพาดพิงถึงพวกเขาเลยก็คงยังทำอะไรไม่ได้ขอปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กต้องปรึกษากันหลายๆฝ่ายเพราะกลายเป็นเรื่องระหว่างประเทศไปแล้วกบยืนยันว่าส่วนตัวไม่รู้สึกกลัวแต่เสียใจที่ชื่อตัวเองทำให้คนเดือดร้อนทั้งทางธุรกิจได้รับบาดเจ็บและกังวลว่าคนรอบข้างจะมีปัญหากบยืนยันอีกครั้งว่ากบไม่ได้พูดไม่ได้ทำแม้กระทั่งบทละครก็ไม่มีที่จะไปพูดดูหมิ่นชาวกัมพูชากบขอแสดงความเสียใจที่ทำให้คนไทยและคนเขมรเดือดร้อนเสียใจที่ความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศเพื่อนบ้านต้องสะเทือนทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์อีกครั้งนักข่าวถามว่าสมเด็จฮุนเซนได้ตอบท่าทีของไทยหรือยังพันตำรวจโททักษิณกล่าวว่าทางกัมพูชาได้แสดงความเสียใจพร้อมขอร้องว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดส่วนประเด็นเรื่องคนกระทำผิดนั้นนายกบอกว่ากำลังร่วมมือกับไทยในการดำเนินการส่วนจะมีการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนหรือไม่ถือเป็นสิทธิ์ของกัมพูชาเมื่อพื้นที่เกิดเหตุคือสถานทูตดังนั้นมันจึงก้ำกึ่งจึงอยู่ที่การขอความร่วมมือในเวลาต่อมาโฆษกรัฐบาลกัมพูชาแถลงว่าเบื้องต้นได้จับกุมผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด147 คนในจำนวนนี้มีผู้จัดการสถานีวิทยุบีไฮซึ่งคาดว่าเป็นผู้ปลุกระดมปล่อยข่าวเท็จโดยในเบื้องต้น100คนจะถูกสอบโดยสารวัตรทหารและอีก47คนถูกควบคุมตัวโดยตำรวจกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาได้แถลงการระบุว่าเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์รัฐบาลกัมพูชายินดีชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับไทยอย่างไม่มีเงื่อนไขและโดยเร็วที่สุดที่จะทำได้นอกจากนี้จะคุ้มครองธุรกิจคนไทยที่ได้รับความเสียหายจากเหตุจลาจลจนทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนบาดเจ็บ7คนซึ่งรัฐบาลได้ประเมินความเสียหายว่าเกิน 1,000 ล้านบาทรัฐบาลกัมพูชาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อรัฐบาลไทยและประชาชนชาวไทย ต้นตอข่าวเท็จกบสุวนันท์ นายเขียวกันหาฤทธิ์โฆษกรัฐบาลกัมพูชา เปิดเผยว่าต้นตอข่าวลือของกบสุวนันท์นั้นมาจากหนังสือพิมพ์กัมพูชา 2 ฉบับ คือรัศมีอังกอร์และเกาะสันติเพียบหรือเกาะสันติภาพนายอินจันวัฒนาบรรณาธิการหนังสือพิมพ์รัศมีอังกอร์ยอมรับว่าเป็นต้นตอของข่าวลือจริง เขาบอกว่าได้ข่าวมาจากชาวเขมร3คนมีลักษณะเหมือนพวกชาตินิยม เขาเดินทางเข้ามาที่สำนักพิมพ์โดยบอกกับตนด้วยความโกรธว่าเห็นกบสุวนันท์ออกรายการสถานีเคเบิลทีวีแห่งหนึ่งพูดจาดูหมิ่นดูถูกกัมพูชารวมทั้งเรื่องนครวัดเมื่อได้ฟังจึงตัดสินใจพิมพ์ข่าวนี้โดยไม่ได้มีการตรวจสอบนอกจากนี้ยังยอมรับว่าชาย3คนดังกล่าวอาจจะเข้าใจผิดสิ่งที่กบสุวนันท์พูด หลังคนไทยเริ่มทยอยกลับมาก็ได้มีการเปิดเผยนาทีเกิดเหตุโดยนายสุภชัยวีระภุชงค์กรรมการผู้จัดการโรงแรมโรยัลพนมเปญเปิดเผยว่าหลังทราบว่ามีเหตุจลาจลจนเริ่มบุกเผาสถานทูตไทยเจ้าหน้าที่จึงปีนรั้วหนีลงทางแม่น้ำแล้วใช้เรือหนีไปอยู่บ้านผู้ช่วยทูตทหารจากนั้นได้หนีไปที่โรงแรมโรยัลพนมเปญเมื่อม็อบเผาสถานทูตจนหนำใจแล้วก็บุกมาที่โรงแรมจากนั้นไล่ปลดทรัพย์สินนักท่องเที่ยวส่วนคณะทูตไทยได้ปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวใช้ภาษาอังกฤษเพื่อสื่อสารเพื่อไม่ให้ถูกทำร้ายขณะเดียวกันกลุ่มม็อบก็พยายามจะข่มขืนเจ้าหน้าที่สถานทูตและผู้จัดการโรงแรมขณะที่ผู้จัดการหญิงวัย 48 ปีเล่านาทีเกิดเหตุว่าหลังติดตามสถานการณ์กระทั่งถึงเวลา 19 นาฬิกาลูกน้องมาบอกว่ากลุ่มม็อบมาถึงโรงแรมแล้วซึ่งตอนนั้นมีการเตรียมหมูหันไว้ 13 ตัวเพื่อรองรับคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่จะเดินทางมาประชุมแต่ก็ถูกยกเลิกกระทั่งม็อบได้บุกมาถึงโรงแรมซึ่งตรงนั้นมีคณะทูตไทยรวม 7 คนจึงบอกให้หนีและมารวมตัวกันที่ห้อง 415 ตอนนั้นได้ยินเสียงกระจกแตกบ่อยมากรู้สึกกลัวจึงอยู่ในห้องเงียบๆราว1ชั่วโมงจากนั้นได้ยินเสียงทุบกระจกหน้าห้องจึงให้ทุกคนหลบที่ห้องน้ำแล้วล็อกประตู ขณะนั้นม็อบราว 40 คนได้พังประตูเข้ามาจึงได้แอบดูตรงช่องระแนงไม้ประตูห้องน้ำเห็นม็อบกวาดทรัพย์สินเหล้าในตู้เย็นโทรทัศน์ขนไปหมดจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงม็อบกรูเข้ามาบิดประตูห้องน้ำตอนนั้นคิดในใจว่าตายแน่เมื่อเปิดประตูห้องน้ำไม่ได้ม็อบจึงใช้ไม้ทุบระแนงไม้ประตูห้องน้ำจนหักด้วยความตกใจจึงพยายามดันประตูไว้ม็อบจึงจับแขนตนและพยายามดันประตูเข้ามาสุดท้ายเราต้านไม่ไหวม็อบได้พังประตูห้องน้ำสำเร็จเมื่อพังประตูห้องน้ำเข้ามาได้ม็อบชาวเขมรได้นำไฟแช็กส่องดูหน้าทีละคนจึงแกล้งพูดจีนแต่แทนที่ม็อบจะหยุดกลับย่ามใจกระชากตนและสาวเลขานุการเอกสถานทูตไทยออกจากห้องน้ำพยายามลากเราเพื่อแยกห้องแต่เราสองคนดึงกันไว้แน่นขืนตัวเองไว้ระหว่างนั้นล็อบบี้เกิดไฟไหม้ขณะที่กลุ่มม็อบพยายามลวนลามล้วงควักไปที่หน้าอกดึงเสื้อกางเกงกระชากสร้อยดึงแหวนที่มือออกไปขณะที่เลขานุการสาวถูกลวนลามดึงกระโปรงดึงเสื้อขาดหลุดลุ่ย หลังพยายามขัดขืนอยู่นาน ตนกับเลขานุการเอกสถานทูตไทยก็สะบัดหลุดหนีออกมาบริเวณสระน้ำ จากนั้นได้มีกลุ่มม็อบอีกกลุ่มถือไม้หน้าสามถามว่าเป็นคนไทยหรือไม่ พร้อมกับพยายามลวนลาม ถูกกระชากลากถูอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เธอพยายามพูดภาษาจีน ร้องขอชีวิต ม็อบพยายามดึงเสื้อกางเกงออก ขณะที่เลขานุการทูตถูกม็อบราว7คนลุมกระชากเสื้อผ้าจนขาดวิ่น ตนพยายามหนีสุดชีวิตด้วยความที่เป็นคนตัวใหญ่ จึงสะบัดและหนีรอดออกมาได้ เมื่อพ้นจากตรงนั้นจึงแกล้งทำเหมือนเป็นผู้ชาย เก็บของกลมกลืนไปกับม็อบ ก่อนที่จะไปหลบที่ห้องปั่นไฟราว2ชั่วโมง จากนั้นรู้สึกร้อน จึงคิดว่าเกิดไฟไหม้ จึงตัดสินใจหนีมาที่เรือนเพาะชำรอดูสถานการณ์อีก1ชั่วโมง ก่อนเห็นสหอหน้าโรงแรมเห็นฝรั่งถือผ้าเช็ดตัว แล้วจึงเข้าไปขอผ้าคลุมหัว จากนั้นก็ชวนกันเดินลัดเลาะไปตามถนน ผ่านกลุ่มม็อบจนกระทั่งได้รับการช่วยเหลือขณะที่เลขานุการเอกสถานทูตไทยที่เจอกันภายหลังทราบว่าได้รับการช่วยเหลือจากสหจนรอดชีวิตมาได้ เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าป่าเถื่อนมาก ขณะที่นายโคสิทธิ์ฉัตรไพบูลย์อัครราชทูตเล่านาทีเกิดเหตุว่าทราบว่าชาวกัมพูชาชุมนุมกว่า 200 คนแต่ละคนถือไม้ขว้างปาก้อนหินพร้อมจุดไฟเผา เห็นท่าไม่ดีจึงขอให้ตำรวจกัมพูชาอารักขา แต่ตำรวจกัมพูชารวมตัวกันช้ามาก กระทั่งตำรวจบางคนบอกให้หนี เมื่อหนีมาถึงโรงแรมโรยัลพนมเปญโดยรวมตัวกันที่ห้องห้องหนึ่งมี 6 คน พยายามหลบปิดไฟแต่ก็หนีไม่พ้น กลุ่มม็อบเป็นวัยรุ่นกัมพูชาเข้ามาจุดไฟแช็กดูหน้าทีละคนถามว่าเป็นคนไทยหรือไม่ ถ้าใช่จะฆ่าให้ตาย จึงแกล้งเป็นคนจีนพูดภาษาจีนมั่วๆกับภาษาอังกฤษโชคดีที่หน้าเหมือนคนจีนจึงรอดมาได้ จากนั้นก็มีการปลดทรัพย์สินไปหมด กลุ่มผู้ชุมนุมลากพวกเรามารวมตัวข้างนอก เห็นสภาพข้างนอกยิ่งดูเลวร้าย เห็นสถานที่ถูกไฟเผาในหลายจุด คิดว่าถูกฆ่าแน่ แต่ในที่สุดก็รวมตัวคนไทยอีกครั้งและหนีรอดมาได้ มั่นใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มีการเตรียมการล่วงหน้า เพราะมีการบุกรุกเข้าเผาทำลายธุรกิจคนไทยทีละแห่งทีละแห่ง เหมือนนัดกันมา อีกทั้งการเลือกตั้งของกัมพูชากำลังจะมีขึ้น ส่งผลต่อคะแนนเสียงการปลุกกระแสชาตินิยมก่อนเกิดเรื่องมีการพูดถึงปราสาท2แห่งในจังหวัดสระแก้ว ก่อนจะเป็นเรื่องกบสุวนันท์ด้านพลเอกธรรมรักษ์อิศรางกูร ณ อยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม บอกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นปิดด่าน แต่ก็มีการกวดขันเป็นพิเศษ คนไทยห้ามออกส่วนการค้าระงับหมด เขาเล่นการเมืองจนคุมไม่ได้ส่วนที่มีบางกระแสวิเคราะห์ว่ามีการวางแผนจากกลุ่มภายนอกจ้องเล่นงานไทยก็แล้วแต่จะคิด แต่ไม่น่าจะใช่ต้องดูไปเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามในส่วนของกลาโหมนั้นได้มีการสรุปเหตุการณ์ช่วยเหลือคนไทยด้วยเครื่องบิน C-130 จำนวน 5 ลำ 2 ครั้งมีคนไทยอพยพรวม 703 คน ส่วนภาพรวมนั้นถือว่าคลี่คลายแล้ว ขณะที่ท่าทีของนานาชาติเช่นจีนสหรัฐก็ได้ประณามกัมพูชาถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและเรียกร้องให้กัมพูชาดำเนินมาตรการที่จำเป็นเพื่อให้เกิดความเรียบร้อย ต่อมาทางอัยการกรุงพนมเปญได้มีการตั้งข้อหานายมองชนองโด หัวหน้าพรรคสังคมประชาธิปไตย ซึ่งเป็นฝ่ายค้านเจ้าของคลื่นวิทยุบีไฮโดยตั้ง 3 ข้อหาที่เกี่ยวข้องกับเหตุจลาจลได้แก่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จยุยงปลุกปั่นให้เกิดการเกลียดเชื้อชาติ และปลุกระดมประชาชนให้ก่ออาชญากรรม ขณะที่นายอินจันวัฒนาบรรณาธิการหนังสือพิมพ์รัศมีอังกอร์ต้นตอข่าวเท็จเรื่องกบสุวนันท์ถูกจับตัวและพาไปขึ้นศาลพนมเปญในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2546 โดยมีการตั้ง 3 ข้อหาเดียวกัน ส่วนม็อบคลั่งชาติที่มีการจับกุมไว้กว่า 170 คนนั้นมีการฟ้องร้อง 42 คนฐานทำลายและปล้นทรัพย์สินคนไทยส่วนที่เหลือถูกปล่อยตัวในวันเดียวกันนี้เองนายสมรังสีพรรคการเมืองฝ่ายค้านเดินทางจากสิงคโปร์มาไทยแต่ไทยไม่ให้เข้าประเทศจึงผลักดันกลับไปนายสมรังสีให้สัมภาษณ์ที่สิงคโปร์ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่มาจากแผนของนายฮุนเซนหนังสือพิมพ์กัมพูชาตีพิมพ์คำพูดของดาราสาวไทยที่อ้างเรื่องนครวัดนครธมเป็นของไทยก่อน 11 วันก่อนเกิดเหตุ 2 วันสมเด็จฮุนเซนก็ปลุกระดมชาวกัมพูชาให้เกียรติคนไทยในรายการวิทยุซึ่งถือเป็นการสนับสนุน 4 กุมภาพันธ์ 2546 นายสุรเกียรติเสถียรไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้นำนายฮอนำฮงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาเข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่วังไกลกังวลถวายพระราชสารแสดงความเสียใจของสมเด็จเจ้านโรดมสีหนุ กษัตริย์กัมพูชาส่วนความเสียหายนั้นสถานทูตไทยถูกเผาจนเหลือแต่โครงสร้างคาดว่าเสียหายไม่ต่ำกว่า 350 ล้านนอกจากนี้ยังมีบริษัทเอกชน 5 แห่งถูกเผาเสียหายกว่า 90% เช่นโรงแรมโรยัลพนมเปญบริษัทสามารถบริษัทคอมโบเดียชินวัตรรวมเสียหายกว่า 2,000 ล้าน ต่อมามีการสรุปตัวเลขค่าเสียหายไว้ทั้งสิ้น 2,364.61 ล้านบาทโดยแบ่งเป็นค่าทรัพย์สินจำนวน 2,066.42 ล้านบาทและค่าเสียโอกาสทางธุรกิจ 298.19 ล้านบาทสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เจ้าของโรงแรมโรยัลพนมเปญบอกว่าผมบอกไม่ได้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แต่สามารถจำแนกม็อบได้ 3 ประเภทคือม็อบจัดตั้งม็อบนักศึกษาและม็อบปล้นสะดม ขณะที่สถานการณ์ชายแดนวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2546 เริ่มมีการผ่อนปลนมากขึ้นเพราะเห็นแก่มนุษยธรรมเนื่องจากกัมพูชาเริ่มขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภค 10 กุมภาพันธ์ 2546 กระทรวงการต่างประเทศได้ส่งนายโคสิทธิ์ ฉัตรไพบูลย์ไปดำรงตำแหน่งอุปทูตไทยประจำกัมพูชาอย่างเป็นทางการโดยมีภารกิจ 3 อย่างคือ 1. จัดตั้งสถานกงสุลไทยในกัมพูชา 2. ดูแลเรื่องความเสียหายของสถานเอกอัครราชทูตที่ถูกเผาทำลายและกิจการของคนไทยที่ได้รับความเสียหาย 3. เร่งเปิดสถานทูตที่รัฐบาลกัมพูชาเตรียมสถานที่ไว้ให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายโดยมีเจ้าหน้าที่ไทยประจำชั่วคราว 11 คนรวมถึงทหารไทยไปดูแลความปลอดภัยด้วย 11 กุมภาพันธ์คณะรัฐมนตรีได้รับทราบการแต่งตั้งคณะกรรมการระดับรัฐบาลเพื่อกำกับดูแลการฟื้นฟูความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นประธานโดยมีกรอบ 4 เรื่องคือ 1. เร่งรัดให้กัมพูชาชดใช้ค่าเสียหาย 2. ร่วมสอบสวนดำเนินคดีผู้อยู่เบื้องหลังเหตุจลาจล 3. ประสานและติดตามอธิบายข้อเท็จจริงของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้แก่ทางการไทยทราบ 4. พิจารณาแนวการดำเนินการฟื้นฟูความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามจู่ๆก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น เมื่อทางการกัมพูชาประกาศปิดด่านปอยเปตฝั่งสระแก้ว และด่านจามเยี่ยมอำเภอมณฑลเสมาจังหวัดเกาะกง โดยอ้างว่าเพื่อปกป้องชีวิตและดูแลความปลอดภัยให้กับชาวกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนระบุว่าสาเหตุที่สั่งปิดด่านเพราะไทยเอาเปรียบทางการค้ากับกัมพูชา นอกจากนี้ไทยกำลังทำสงครามยาเสพติดทำให้ชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่แถบชายแดนตกอยู่ในอันตรายถึงขั้นถูกฝ่ายไทยยิงเสียชีวิตก็มี ขณะที่พันตำรวจโททักษิณก็ตอบโต้ว่าเราไม่เคยคิดเอาเปรียบกัมพูชา ตรงกันข้ามมีแต่เสียสละอยากจะเรียกร้องสิ่งที่เขาทำความเสียหายต่อไทยน้อยกว่าสิ่งที่เราช่วยเขาเสียอีก เข้าสู่เดือนมีนาคม 2546 พระนโรดมรณฤทธิ์ประธานสภาแห่งชาติกัมพูชาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศระบุยืนยันว่ามองไม่เห็นว่าจะมีความเป็นไปได้ที่รัฐบาลกัมพูชาจะนำเงินกว่า 50 ล้านดอลลาร์มาจ่ายให้รัฐบาลไทยและรัฐบาลกัมพูชาไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องกู้ยืมเงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้เพื่อมาชดใช้รัฐบาลไทยเนื่องจากขณะนี้ยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่แท้จริงของเหตุจลาจลดังกล่าวได้สมเด็จฮุนเซนได้ให้สัมภาษณ์ต่อมาว่ามีความพร้อมที่จะจ่ายเงินในส่วนของความเสียหายที่สถานทูตรัฐบาลกัมพูชามีความพร้อมที่จะจ่ายเงินค่าเสียหายให้กับรัฐบาลไทยโดยในส่วนการซ่อมแซมสถานทูตโดยจะจ่ายเงินให้ 5.9 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 254 ล้านบาททั้งนี้ขอร้องฝ่ายไทยและกัมพูชาอย่าประเมินค่าเสียหายเกินจริง ต่อมาวันที่ 17 มีนาคมนายโคสิทธิ์ ฉัตรไพบูลย์อุปทูตไทยณกรุงพนมเปญระบุว่ากัมพูชาได้โอนเงินผ่านบัญชีธนาคารการค้าต่างประเทศกัมพูชาเข้าบัญชีของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาพนมเปญครบแล้วเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า 5.9 ล้านดอลลาร์ 21 มีนาคมนายสุรเกียรติ์เสถียรไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพร้อมนายซกอานรัฐมนตรีอาวุโสประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกัมพูชาร่วมกันเปิดจุดผ่านแดนไทยกัมพูชาบริเวณสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาที่บ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วโดยมีการเปิดจุดผ่านแดนถาวรด้วยกระทั่งวันที่ 1 เมษายน 2546 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยและกัมพูชาก็แถลงผลหารือโดยกัมพูชาได้ดำเนินการตาม 3 เรื่องหลักในบันทึกช่วยจำของไทยอย่างเป็นรูปธรรมแล้วและมีการส่งเอกอัครราชทูตกลับเข้าไปประจำกรุงพนมเปญในวันที่ 2 เมษายน 2546 ส่วนค่าเสียหายของเอกชนไทยนั้นทางกัมพูชาได้ทยอยจ่ายบางส่วนซึ่งจากรายงานข่าวพบว่ามีการจ่ายให้กับบริษัทสามารถคอร์ปอเรชั่นโดยมีการลงนามในวันที่ 25 กรกฎาคม 2546 เป็นเงิน 3.2 ล้านดอลลาร์แม้จะมีการขอผ่อนจ่ายเป็นงวดก็ตามในเวลาต่อมาได้รับคำยืนยันว่ากว่า 70% ของบริษัทที่ได้รับความเสียหายทางกัมพูชาได้ทยอยจ่ายเงินแล้วบางส่วนและอีกบางส่วนก็จะได้รับมาตรการทางภาษีแทนเงินที่จะชดใช้ ขณะที่กระบวนการศาลนั้น วันที่ 2 กันยายน 2546 มีการฟ้องและเริ่มพิจารณาคดีจำเลยรวม 58 คน นายทันศรีนรงค์ผู้พิพากษาศาลพนมเปญกล่าวว่าผู้ต้องหาเดินทางไปขึ้นศาลจำนวน 21 คนที่เหลืออีก 37 คนถูกดำเนินคดีโดยไม่จำเป็นต้องขึ้นศาลเพราะได้รับการประกันตัวไปแล้วโดยทั้ง 58 คนนั้นถูกแจ้งข้อหาแตกต่างกันโดยมีนายเคนสาลานายพรวาสนาแกนนำนักศึกษาถูกตั้งข้อหาการเลือกปฏิบัติเรื่องเชื้อชาติการจัดตั้งม็อบลักทรัพย์และการปลุกระดมความรุนแรงโดยผู้ต้องหาเหล่านี้อาจถูกศาลสั่งจำคุก 5-10 ปี โทษฐานพัวพันกับเหตุจลาจลและปล้นขณะที่นายซกเลินเจ้าหน้าที่ศาลระบุว่าผู้ต้องหา 15 คนที่ถูกเบิกมาวันนี้เชื่อว่าไม่มีใครอยู่เบื้องหลังจลาจล เนื่องจากการสอบสวนแล้วยังไม่พบตัวแต่ก็มีหลักฐานเอาผิดเรื่องอื่นๆมากพอในเบื้องต้นแทบทุกคนให้การปฏิเสธอ้างว่าถูกตำรวจกัมพูชาซ้อมให้รับสารภาพมีเพียงบางคนที่รับสารภาพแต่ก็เป็นข้อหาเล็กน้อยเช่นบุกรุกโรงแรมโรยัลเพื่อไปขโมยผัก2มัดเอาไว้กินกับที่บ้านเพราะที่บ้านยากจนหรือบางคนก็บอกว่ามาขโมยหม้อไหถังแก๊สและยา อย่างไรก็ตามคดีนี้ศาลกัมพูชาได้มีคำสั่งยกฟ้อง 56 คนและลงโทษจริงๆเพียง 2 คนคือ 2 นักศึกษาที่ถูกระบุว่ามีการยุยงปลุกปั่นโดยมีการสั่งจำคุก 9 เดือนกับ 8 เดือนขณะที่อีก 56 คนศาลมองว่าเป็นความผิดเล็กน้อยและมีการรับโทษไปบ้างแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จึงสั่งปล่อยตัว